ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุริยะใสกตะศิลาครับคณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมจากมหาวิทยาลัยรังสิตครับสวัสดีดรสุริยะใสครับ
ครับ สวัสดีครับคุณวิสุทธ์ครับท่านผู้ฟังด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับเป็นไงฮะตอนนี้มาเป็นผู้ดูเนาะ <laughs> ผู้ดูผู้ตามผู้วิเคราะห์ มองให้หน่อยว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นแต่ผมงงๆเลยอ่ะแต่ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นเป็นไงต่อ
ใช่ ภาพรวมอย่างนี้นะคุณวิสุทธ์เวลา
ครับ ครับ
พูดถึงกระแสปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
ผมว่าอารมณ์ของสังคมบางเบานะ คือไม่ค่อยจะสนใจกันหรอก
เหรอบางเบาแปลว่าอะไร อื
หมายความว่าเขาไม่ค่อยได้สนใจอะไรกันเป็นเรื่องเป็นราวอะนะครับ
ม ครับ
มันกลายเป็นข่าวที่มันเป็นความเคลื่อนไหวในภาคนักการเมืองเป็นหลัก
ครับ อืม
นะซึ่งแน่นอนก็มีทั้งถูกปล่อยมาจากบรรดาพรรคร่วมรัฐบาล บางทีก็ออกมาจากปากแกนนำพรรคนั่นแหละ
ครับ
นะฮะแต่ว่าซุ้มเสียงที่มันออกมาจากภาคธุรกิจเอกชนภาคสังคม
อ่า
ภาคสาธารณะเนี่ยผมคิดว่ามันเบากว่าทุกครั้งนะ
อืมเพราะอาจารย์เองก็เจอทั้งบรรดาทั้งนักธุรกิจนักสังคมมากมายนะอาจารย์ฟังว่าเขาเขาไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายไม่ได้รู้สึกว่าต้องปรับหรือว่าไม่รู้สึกตื่นเต้นหรือไม่รู้สึกว่า
ครับ เขา
ยังไงใช่ไหมครับ
ผมใช้ผมใช้คำนั้นแล้วกันไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไร
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเพราะว่ามันล็อกด้วยระบบโควต้านะคุณวิสุทธ์ต้องยอมรับอ่ะ
เออใช่แน่นอนแน่นอน
ระบบ ระบบคณะรัฐมนตรีบ้านเราเนี่ยมันล็อกด้วยระบบโควต้า แล้วมันเป็นระบบต่างตอบแทนผู้สนับสนุนหรือในทุนพรรคอะไรทำนองนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
นะฉะนั้นโอกาสที่เราจะได้เห็นคนที่มีฝีไม้ลายมือคนที่ เหมาะสมกับงานคนเก่งมีความรู้ความสามารถจริงเนี่ยมันแทบจะหาได้ยากในเวทีการเมืองไทยในระบบสารพัดพรรคแบบนี้นะครับ
อืม ครับ
สองผมคิดว่าปัจจัยที่สองมันเป็นเรื่องสถานการณ์ในขณะนี้เราเผชิญกับโจทย์ที่บางทีมัน
ใหญ่กว่านะ
มันใหญ่กว่าใหญ่กว่าปรับคณะรัฐมนตรีอ่ะคุณวิสุทธิ์เออเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะปรับไม่ปรับแล้วมันจะมันจะตอบโจทย์ทรัมป์ยังไงใช่ไหมครับเรื่องพิกัดภาษีที่มันมีปัญหาในขณะเนี้ยเราจะได้เจรจาเมื่อไหร่เขาจะเลื่อนไปถึงไหนเราต้องเสียอะไรไหมคือมันใหญ่กว่านี้เยอะนะครับ
<laughs> ใหญ่กว่าเรื่องนี้อีก เออเออ ครับ โดยเฉพาะเรื่องเรื่องชัดๆคือเรื่องของทรัมป์นี่เรื่องใหญ่มากนะ
และก็ เรื่องใหญ่มากเรื่องใหญ่มากนะครับ และก็สุดท้ายเนี่ยก็เป็นประเด็นเรื่องของ คือคนมันเห็นไงว่าปรับไม่ปรับยังไงภาพมันก็ยังเป็นภาพคุณทักษิณ
มันก็มันก็เหมือนเดิมอืมเอาป้าคุณทักษิณอ่า
จะภาพคุณทักษิณ <laughs> ยังเป็นคนโดมิเนตพรรคการเมืองนี้อยู่เป็นรัฐบาลนี้อยู่ใช่ไหมครับ
อ่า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  อ่าอ่า
แล้วก็คนก็ยิ่งอาจจะ มีคำถามต่อการนำของนายกรัฐมนตรีแพทองธารด้วยใช่ไหมครับมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ปรับไปก็เท่านั้นอะไรทำนองนี้นะครับอย่างนั้นตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นวิกฤตที่มันก่อตัวอยู่นะ
ครับ ครับ
ที่มันทำให้การเมืองอึมครึมอยู่นะผมคิดว่าถ้ารัฐบาลเอาไว้ตัวทันเนี่ยต้องต้องตีความต้องทำความเข้าใจว่าไอ้วิกฤตที่มันอึมครึมอยู่ในขณะนี้เนี่ย
ครับ
มันจะลามจนกลายเป็นคลื่นกระทบ เสถียรภาพรัฐบาลหรือเปล่านี่นี่เรื่องใหญ่อยู่เหมือนกันนะทัศนะผมนะครับครับ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์คิดว่า รัฐบาลเขารู้ไหมว่าวิกฤตที่ใหญ่กว่าเรื่องปรับไม่ปรับเพื่อที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามันวิกฤตใหญ่กว่าในเรื่องของทรัมป์เรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของ
อืม
จริงๆเรื่องการเมืองของวิกฤตนะอาถามอาจารย์เรื่องเนี่ย
ครับใช่ครับ
รัฐบาลรู้ไหมว่ามีวิกฤตลูกใหญ่รออยู่นอกจากเอาตัวรอด <laughs> ใน
ผมคิดว่า
ในพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ
แม้ถ้าเป็นระดับนี้ไม่ กูรูทางการเมืองความเก๋าในพรรคเพื่อไทยเนี่ยใช่ไหมครับหรือในพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยก็ระดับ
ครับ
เซียนเหยียบเมฆกันทั้งนั้นอ่ะใช่ไหมครับทำไมจะอ่านไม่ออกอ่ะนะครับว่ามัน กำลังมีปัญหาอะไรอยู่ในขณะนี้ทั้งในและนอกประเทศเนี่ยแต่ผมคิดว่า เขาก็มองว่าเขาเขาอาจจะใช้จังหวะนี้ไปวิกฤตเป็นโอกาส
อ่า
แก้ตัวรีบสร้างผลงาน
อ๋อ
นะยังไงก็ต้องเก็บเกี่ยวผลงานให้มันชัดก่อนก่อนจะยุบสภาก่อนจะเลือกตั้งกันเนี่ยทำนองเนี้ยผมว่ามันมีมุมนี้อยู่แต่ปัญหาก็คือว่า
ครับ
เขาจะเอื้อมถึงจริงหรือเปล่าใช่ไหมครับเพราะว่าหลายเรื่องนี้มันเกิน
ผมทำได้จริงหรือเปล่าอืม
เออมันเกินมันเกินที่จะ อำนาจต่อรองที่ที่เราแม้กระทั่งผู้ในนามรัฐไทยเนี่ยแต่โจทย์เรื่องภาษีเนี่ยมันก็ รู้สึกว่ามันเกินบ่าเราอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
แล้วอำนาจต่อรองเรามันน้อยอ่ะตรงนี้ดังนั้นตรงนี้ก็ เป็นโจทย์แบบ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 พลิกฟ้าพลิกฝนได้เช่นกันนะครับไม่รู้จะออกหน้าไหนเพราะว่ามันมันเป็นปัจจัยที่เราคาดไม่ถึงนะแล้วมันนอกเหนือการควบคุมนะครับแต่ใครเป็นรัฐบาลชุดนี้ก็ต้องบอกว่า
อ่า
บอกว่าว่าแหมสวยอ่ะนะครับสวยการมาเป็นรัฐบาลในสถานการณ์ขณะนี้ก็ต้องบอกว่าเหนื่อยนะครับครับ
ถ้าสวยทำไมต้องออกหรือว่าไงต้องก็ทำต่อดิอันนี้ <laughs> เป็นรัฐบาล
มันอยู่ที่ความหาญกล้าของรัฐบาลหรือเปล่า
ครับ
เช่นเวลาเราพูดคำว่า ทีมไทยแลนด์ที่จะไปเจรจาเรื่องภาษีเนี่ย
อ่า
เราไปเอาทีมคณะรัฐมนตรีที่กำลังถูกตั้งคำถามเรื่องความชอบธรรมเรื่องผลงานไปเจรจาเนี่ย
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ถามว่าคนไทยไว้ใจไหมผมว่าจำนวนไม่น้อยจะตั้งคำถามหรือไม่ไว้ใจใช่ไหมครับไม่เชื่อมั่น
ครับ มันก็มีสองแบบอันหนึ่งไม่มั่นใจสองคือคนก็ถามว่าที่ไปนี่เป็นใครนะทำอะไรมา
อ่าใช่นี่นี่ยังไม่ถามว่าเจรจาเรื่องอะไรอีกนะและใครได้ประโยชน์ใช่ไหมครับ
อ่า
แต่ว่าทีมเนี่ยการการเซตทีมที่มันจะเป็นประโยชน์ตรงนี้สำคัญผมผมจึงคิดว่า ไอ้ความหาญกล้าที่รัฐบาลในยามวิกฤตที่ต้องคิดกันก็คือว่าการใช้บริการคนที่มีความรู้ความสามารถจริงๆอยู่ในทีมเนี่ย
ครับ
มันหาไม่ได้เลยหรือมันไม่ได้หา หรือคิดว่า
เออ
คิดว่าทีมนี่สุดยอดแล้วอ่ะใช่ไหมครับหรือว่านี่สุดยอดแล้ว
เออเดี๋ยวผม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 ชอบที่อาจารย์พูดถึง ตกลงมันหาไม่ได้หรือไม่ได้หา ผมถามผมนะผมตอบเองนะ
ครับครับ
ผมว่าหนึ่งไม่ได้หาสองหาก็ไม่มาว่ะ
ผมว่าผมว่า เอาเหรอ
อ่ะเพราะอ่ะผมผม
อันนี้หนักไปอีกนะ
ผมคิดว่าหนึ่งเนี่ยไม่ค่อยได้หานะเพราะว่าผมวิธีคิดอันนี้ความเห็นผมคนเดียววิธีคิดคือมันวนอยู่อ่ะกลุ่ม
หนักหนักไปอีกนะ โอเคโอเคโอเค
กลุ่มคนมีอำนาจทางการเมืองอ่ะ
อ่าอันอัน
แล้วถ้าเกิดว่าจะหาเนี่ยอาจารย์คิดว่าเขาจะมาเหรอผมยากมันนะ
ครับครับ เออ ปัญหาคือลองหาก่อนหรือเปล่า ใช่ไหมครับได้ได้ลองหาดูหรือยังอันนี้เราไม่ทราบใช่ไหมครับแต่นี่ก็เป็นเป็นแนวคิดที่ผมคิดว่าในยามวิกฤตเนี่ยมันต้องคิดนอกกรอบ
ก็ยังยังไม่ละ เออเออใช่ใช่
นะทำไมทีมไทยแลนด์ต้องมีแต่รัฐมนตรีไปรัฐมนตรีบางท่านก็
ครับ
ก็ถูกโพลบอกว่าไม่มีผลงานอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
มันยิ่งทำให้ความเชื่อมั่นของประชาชนมันมันมันน้อยลง นะครับสองเวลาปรับรัฐมนตรีเราคิดถึงคนนอกได้ไหม
อืม
ใช่ไหมครับหรือคนที่แบบคนที่มีมีความรู้จริงอ่ะมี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 ความ
คน คนนอกก็คิดนะอาจารย์นะ
อืม
นอกคือนอกคอรมอ นอกทำเนียบแต่มีอำนาจเดี๋ยวผมคิดเอง
ก็อาจจะอย่างนั้น อ่าในในความหมายผมคืออย่างนั้นนอกโควต้าไปเลยนะ
<laughs> นอกโควต้าไปเลยนะมีมีอิทธิพลเยอะแล้วเกิน
นอกโควต้าไปเลยอ่าเอาคนที่มีความรู้ความสามารถในแต่ละเรื่องมาเลย
น่าจะยากนะเออไม่เคยเห็นนะ
แล้วผมว่ามีนะคุณวิสุทธิ์แหมมัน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 ต้องมีบ้างแหละนะครับคนที่รักชาติบ้านเมือง อยากใช้โอกาสนี้แก้ปัญหาช่วยกันผมคิดว่ามีอยู่ที่รัฐบาลได้ไปคุยหรือเปล่าไง
ไม่แต่แต่แต่อาจารย์อาจารย์ คนคนที่เป็นรัฐบาลคนที่มีอำนาจเนี่ยไม่รู้นะผมว่า เวลาจะแบ่งอำนาจให้ใครมันก็มันก็ห่วงนะ
ครับ
มันโอ้โห
ก็เราเราคิดอย่างนี้ไง
มันให้ได้ไงวะ <laughs> เนี่ยมันก็ตัวว่า
ชนะเลือกตั้งมาแทบตายใช่ไหม
เออกว่าจะได้โอ้โหมันผ่านอะไรมาเยอะอะนะ
ก่อนจะตั้งรัฐบาลได้เออจะไม่แบ่ง เออพอเราคิดอย่างนี้ไงคุณวิสุทธิ์พอคิดอย่างเงี้ย
อืม ครับ
นะพอพอเราคิดอย่างเงี้ยถึงที่สุด กระดานการเมืองก็ไปจน แต้มใช่ไหมก็ยุบสภา
อืม อืมอืม
แล้วสุดท้ายเราไปคิดกันว่ายุบสภาคือคำตอบ สุดท้ายมันก็ไม่ใช่คำตอบไงคุณวิสุทธิ์มันก็ได้รัฐบาลกลุ่มเดิมหน้าเดิมกลับมาอีก ใช่ไหมครับมันก็
มันเป็นคำตอบของการเมืองเดิมๆใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
ไปไม่ได้ก็ยุบมันแล้วเลือกใหม่เดี๋ยวมันก็กลับมาใหม่
นะฮะ อ่ายิ่งสภาไม่ได้ผิดอะไรนี่ใช่ไหมครับจะไปยุบมันทำไมอ่ะใช่ไหมครับ
อืม เออเออใช่ใช่
นะดังนั้นตรงนี้มันมันมันกลายเป็นหลายครั้งเนี่ยการยุบสภาเนี่ย มันเป็นทางออกของนักการเมืองนะ แต่มันไม่ได้ทางออกของประเทศชาติเนี่ยต้องแยกแยะอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับแล้วก็เสียเงินเสียทอง
อืม
เลือกตั้งกันทีสี่ห้าพันใช่ไหมคุณวิสุทธิ์แล้วเราก็สุดท้ายก็เนี่ยได้โครงสร้างอำนาจแบบนี้กลับมาเหมือนเดิมอ่ะใช่ไหมครับ
ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขีดเส้นใต้อาจารย์อาจารย์สุริยะใสหน่อยนะ
นะฉะนั้นผม อืม อืม
สภาไม่ได้ผิดอะไร
ใช่
ถูกไหม
อ่า
รัฐบาล ไปไม่ได้มันทะเลาะกันหรืออะไรก็ตามยุบสภา
อืม
เสียเงินเสียทอง เสียเวลา เสียผมว่ามันน่าประชาชนว่ามันก็เสียเหมือนกันนะคืออุตส่าห์ไปเลือกนะ
ครับ
แต่แต่แต่ชอบแต่ชอบคือเอ้ยมันไม่เกี่ยวเลยรัฐสภา
สภาไม่ได้ผิดอะไรหรือเราเราเรามีสูตรอย่างนี้ตลอดนะครับพอถึงจุดหนึ่งคุณคุณวิสุทธิ์อ่ะ
เออนะ เออ ครับ
สังคมก็จะถามว่าเอ๊ะจะยุบสภากันเมื่อไหร่มันกลายเป็นธรรมเนียมทางการเมืองที่ผมคิดว่า
อ่า
มันไม่ make sense ตลอดไปอ่ะใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเรา
ครับ
แล้วทำไมรัฐบาลไม่ลาออกเลยล่ะก็เข้าฟอร์มรัฐบาลกันใหม่สมมติ อ่ะมองมุมหนึ่งนะใช่ไหมเออ
อ่าอ่า อ่า
นะฉะนั้นฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้เราเรากลับไปที่สมมติฐานเดิมนั่นแหละที่คุณวิสุทธิ์บอกว่า
ครับ
จริงๆวิกฤตตัวการเมืองตัวระบบการเมืองเนี่ยมันก็เป็นวิกฤตใหญ่ แล้วมันก็เป็นวิกฤตที่นับหนึ่งแล้วมันก็ลามไปภาคส่วนอื่นด้วยใช่ไหมครับโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจ
อืมอืม ครับ
นะอันนี้ก็แน่นอนแล้วก็ในขณะนี้ถ้าเราไปดูเกม geopolitics ที่มันเป็นเกมระหว่างประเทศเนี่ยผมคิดว่ามันการแข่งขันมันสูงด้วย
ฮะ
นะครับเราจะอยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับวันนี้เราโดนทั้ง
ครับ
โดนขู่จากอเมริกาโดนข่มจากจีนแล้วตอนนี้เต็มๆเลยเห็นไหมฮะ นะไม่ได้โดนขู่แค่จากทรัมป์เลยนะใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ปักกิ่งก็บอกว่าเฮ้ยถ้าถ้าเจรจากับทรัมป์แล้วทำให้จีนเสียประโยชน์เขาก็ไม่ยอมเห็นไหมฮะ
อ่าใช่ใช่
อันนี้เราต้องคิดมากขึ้นเลยนะคิดมากขึ้นแล้วนะฮะ
ทรัมป์บอกว่าถ้าไม่อยู่กับทรัมป์ทรัมป์ก็ไม่ได้เหมือนกันนะโดนหนักอีก
อืม อืมอืม มันประเทศเล็กประเทศน้อยแบบเราจะอยู่ตรงไหนอย่างฮะใช่ไหมฮะ
อืม อืม
นั่นผมคิดว่าในภาพรวมในขณะนี้ผมจึงคิดว่าโอเคละปรับครม.เนี่ยยังไงก็หนีระบบโควต้าไม่พ้นนะ นะฮะไปดูทีวีหลายช่องสื่อหลายสำนักถ้าคุณวิสุทธิ์สังเกตเห็นไหมทายกันถูกแล้ว ทายกันไม่ค่อยพลาดหรอก
ครับ
นะโผปรับห้ากระทรวงนี่อย่างอย่างมากก็ผิดหนึ่งกระทรวงอ่ะ หรือบางทีก็ไม่ผิดเลย
มัน มันพลาดไม่ได้หรอกเพราะมันมาจากคนการเมือง
ครับ
<laughs> ปล่อยไว้ก่อน
ใช่ใช่ ใช่ถูกต้องนะฮะแล้วก็มันพอจะคะเนได้เพราะว่านี่มันโควต้าไข่
<laughs> เออ
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
มันเป็นสัดส่วนของพรรคไหนอย่างไรเนี่ย ถ้าพ้นจากคนนี้ก็ต้องคนนั้นมันก็วนอย่างเงี้ยนะครับพ่อเป็นไม่ได้ก็ลูกเป็นมันก็จะวนอย่างเงี้ยพี่เป็นเสียงก็เอาน้องชายมาแทนอะไร
ครับ ครับ อืม อ่า
มันก็วนอย่างเงี้ยคุณวิสุทธิ์อ่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ มันไม่ได้ใหม่อะไรนะครับฉะนั้นนี่ก็เป็นภาวะติดตันของระบบการเมืองบ้านเรานะครับที่มันไม่เคยผ่านการปฏิรูปเป็นเรื่องเป็นราวมานะครับครับ
นี่ผมผมถามอาจารย์ในฐานะที่อาจารย์เองก็อยู่กับการเมืองในภาคประชาชนมายาวนานนะ
ครับ
สิ่งที่อาจารย์พูด เอาตรงมันก็ไม่ใช่สิ่งใหม่ในสังคมไทยเนาะ
โอ้เรื่องเดิมฮะ
แต่เราก็แต่แต่เราก็อยู่มานานอ่ะแต่ผมไม่ถามว่ายังไงนะผมถามอาจารย์ เจออย่างนี้มาตลอดตั้งแต่ตอนเป็นนักเคลื่อนไหวนะ จนเป็นเป็นนักวิชาการเนี่ย
ใช่ใช่ อันนี้ก็แก่มาแล้วพี่วิสุทธิ์อืม
กับรูปธรรมเดิมๆตัวละครปรับ
อืม
มุมมองอาจารย์เปลี่ยนไหมอย่างเช่นแล้วเราจะทำยังไงประชาชนทำยังไงคนอื่นจะมีอำนาจแค่ไหนเนี่ยเปลี่ยนไหมมุมมองต่อเรื่อง รูปแบบเดิมๆอำนาจเดิมๆที่เกิดขึ้นเนี่ย
โอ้นี่ คำถามเหมือนจะเบาอ่ะจริงๆมันคำถามหนักนะ
เออ
หนึ่งเลยผมคิดว่า ยี่สิบสามสิบปีที่ผมอยู่ในสายทานการเคลื่อนไหวนี่การเมืองไม่ได้เปลี่ยนเลยคุณวิสุทธิ์
ครับ ใช่ผมว่าไม่เปลี่ยนอ่าฮะ
การเมืองไม่ได้เปลี่ยน อ้าวพี่วิสุทธิ์ก็เหมือนกันตั้งแต่เป็นนักข่าวภาคสนามอ่ะใช่ไหมครับ
ผมก็เห็นเรื่องเดิมแต่เปลี่ยนตัวละครนิดหน่อยแต่ตัวหลักยังอยู่เดิมอืมอืมอืม
มันเปลี่ยนไหมล่ะ คำถามเดิม พี่วิสุทธิ์คำถามเดิมคอร์รัปชันเมื่อไหร่จะหายไปใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้หนักขึ้น
ครับ อืมอืม
ใช่ไหมปัญหาชาวบ้านยากจน
ขึ้น
นะครับหนักขึ้นใช่ไหมครับการมีส่วนร่วมทางการเมืองก็ไม่ได้ดีขึ้น ทั้งทั้งที่โซเชียลก็กระจัดกระจายเข้มข้นขนาดนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่สุดท้ายอำนาจการตัดสินใจมันก็อยู่ในมือคนกลุ่มเดิมกลุ่มเดียวเหมือนเดิม
ครับ ครับครับ
นะครับฉะนั้นตรงนี้มันทำให้ เรารู้สึกมันเป็นห่วงบ้านเมืองมากขึ้นเพราะถ้าเราเหลียวไปมองการเมืองระหว่างประเทศเนี่ย มันรุนแรงขึ้นกว่าเดิมนะคุณวิสุทธิ์นะ สมัยก่อนสิบยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยมันยังเป็นการเมืองของบ้านเราเฉพาะบ้านเราจริงๆนะ
ครับ
แต่หลังๆเนี่ยมันถูกแทรกซึมแทรกแซงเข้ามา
อ่าใช่ใช่ใช่
มากทีเดียวตรงนี้น่าห่วงนะครับครับ
ครับ แล้วอาจารย์ไม่ได้ตอบผมอาจารย์ปรับไงอ่ะผมพูดเป็นแบบอย่างว่ามัน มันชินเองหรือมันหรือมันปรับบทบาทของ คนที่อยู่นอกวงจรอำนาจยังไงอะ นักธุรกิจทำยังไงนักการทำยังไงนักเคลื่อนไหวทำยังไงประชาชนทำยังไงเออมีคำตอบให้หน่อยไหม
ผมผม ผมคิดว่า เออ
หรือว่าหรือว่ายังไงฮะ
เราเคย เราเคยชูธงปฏิรูปกันมาตลอดนะสามสี่ทศวรรษมานี่นะ
เออ อ่าอ่าอ่า
พูดเรื่องปฏิรูปการเมืองพูดเรื่องปฏิรูปประเทศไทย
ครับ
เขียนรัฐธรรมนูญทั้งฉบับก็เขียนแล้วเขียนบางมาตราก็เขียนมาแล้ว
ครับ
ใช้รัฐธรรมนูญจนเปลืองก็ว่าได้นะครับร่างโดยสสไม่
ครับ
work เราก็ร่างโดยสสร
เราก็ทำแล้ว
อ่าเราเราทำมาหมดทุกช่องทางนะพี่พิสุทธิ์นะ
ครับ
คำถามตอนนี้มันมันเลยกลับมาที่ว่าสุดท้ายบ้านเราเป็นปัญหาที่ระบบหรือคน
เออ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 มีคำตอบไหม
ผมว่าเรื่องใหญ่นะพี่พิสุทธิ์นะเออผมผมคิดอย่างนี้เหมือนกันนะ
มันมันเออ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 
ครับเพราะว่ารัฐธรรมนูญสี่สิบนะคุณพิสุทธิ์รัฐธรรมนูญสี่สิบเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่เป็นหน้าเป็นตาของบ้านเราเลยนะ
ครับ
นะฝรั่งตบมือให้นะว่าเราทำได้ไงคนมีส่วนร่วมสูงมากรัฐธรรมนูญฉบับที่ดีที่สุดฉบับหนึ่งของประเทศไทยแต่ใช้ไปไม่ถึงสามปี
อืม ครับ
เจ๊งเลยใช่ไหมครับมันบังคับใช้มีปัญหาทันทีจนสุดท้ายก็ถูกฉีก
ครับ
เห็นไหมฮะเราก็ร่างใหม่ปีห้าสิบเราก็ได้รัฐธรรมนูญฉบับปีห้าสิบแล้วก็ร่างใหม่อีกทีตอนหกสิบเราก็ลงประชามติก็ได้รัฐธรรมนูญฉบับหกสิบที่บังคับใช้ปัจจุบัน
ครับ ครับ ครับ
ก็เป็นไงมันก็ไม่ได้ดีขึ้นใช่ไหมผมเลยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือเราคิดแต่เรื่องการออกแบบระบบ
อืม
แต่เราหาคนมีคุณภาพไม่ได้อะพี่วิสุทธิ์
อ่าอ่า เออแล้วแล้ว
หาคนดีมีคุณภาพไม่ได้อะ
ครับ แต่แต่เราก็ต้องอยู่ต่ออย่างนี้ใช่ไหมหรือว่ามีทางเลือกเปล่า
แต่เราต้องอยู่ต่อ
เออ
เราต้องอยู่อย่างอย่างผมเนี่ยก็ไม่ได้หยุดนะพี่วิสุทธิ์นะผมก็ไม่ได้หยุดนะครับ
ต้องอยู่ต่อใช่ไหม เออนี่แหละนี่แหละคำตอบที่ต้องการอยู่ครับ
ผมไปเป็นอาจารย์เนี่ย ผมก็ไปเป็นอาจารย์เนี่ยผมก็อยู่กับเยาวชนอยู่คนรุ่นใหม่ที่ยังอาจจะยังไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งด้วยซ้ำไปสิบเจ็ดปีก็มีอย่างนี้นะครับ
ครับ
หรือคนที่เพิ่งมีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยนะครับผมคิดว่าการตั้งฐานคิดให้เขาถูกที่
ครับ
ถูกทางแล้วก็ถูกทิศถูกทางเนี่ยผมว่าสำคัญเหมือนกัน นะครับการกลับไปที่ระบบการศึกษากลับไปที่ระดับเยาวชนเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
ผมคิดว่าเรามองข้ามไม่ได้ถ้าเราต้องการ
ครับ
งานเมืองที่ดีเนี่ยระบบดีอย่างเดียวไม่พอต้องได้คนที่มีความรู้ความสามารถด้วยครับคุณวิสุทธิ์ผมก็คิดมุมนั้นนะครับครับ
เออเออ ครับ ครับ
ครับ
ครับ อ่ะกลับมาปัจจุบันแล้วกันนับจากนี้นับจากนี้ต่อไป มันจะไปไงต่อดีกว่าช่วยฉายภาพให้ดูหน่อย
ผมผมคิดว่าปรับครม.มีแน่นะครับเพราะว่ามันถูกชักกระเยาะกันมา
บอกคุณมีแน่อืม
ตั้งแต่สมัยคุณเชษฐามาถึงนายกอิงเนี่ยก็ ก็จะเข้าไปสองปีแล้วนะใช่ไหมครับก็สองปีแล้วเนี่ยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
มันชักกระเยาะกันแน่นะครับแล้วก็โครงสร้างของพรรคร่วมในขณะนี้เนี่ยมันกระทบกระทั่งกันสูงหลังๆเนี่ยมัน กระแทกกระทั้นกันอย่างเปิดเผยแล้วตอนนี้หลังๆเนี่ยใช่ไหมครับ ฉะนั้นการปรับครม.ก็ลดแรงกระแทก แต่ผมบอกเลยมันไม่ได้แก้ปัญหาประเทศใช่ไหมครับลดแรงกระแทกในพรรคร่วมฉะนั้นผมคิดว่า
อืม
timing ของมันเนี่ยคงผ่านพรบงบประมาณแผ่นดินซึ่งแน่นอน สภาเปิดนู่นนะใช่ไหมครับกรกฎาใช่ไหมวันที่สามฉะนั้นฉะนั้นฉะนั้นเขาก็ต้องเปิดวิสามัญก่อนเพื่อพิจารณางบประมาณแผ่นดินอาจจะมิถุนาใช่ไหมครับ
กรกฎาครับ ใช่ใช่จะเปิดก่อน
ได้ ผมคิดผมผมคิดว่าน่าจะปรับครม.ก็ ผมคิดว่าพฤษภาเร็วสุด นะฮะ
ครับ
หรือไม่ก็ประมาณมิถุนากรกฎาประมาณนั้นนะครับครับ
ครับ ก็เปิดสภาเปิดวิสามัญปรับครม
น่าจะเป็นอย่างนั้น ครับ
ปรับครมแล้วมันจะไปต่อได้ไหม
ครับ นั่นแหละประเด็นอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ่า
มันก็อาจจะกระเตงกันไปพอถึงเวลาก็ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ แต่เลือกตั้งใหม่ในโครงสร้างการเมืองแบบนี้เนี่ยผม
อืม
ผม ผมคิดว่าโครงสร้างอำนาจเหมือนเดิมอ่ะ
อ่า
นะฮะผมก็คิดว่าก็พรรคร่วมชุดนี้กลับมาอีกอ่ะ
ก็ใช่ใช่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ผม ผมยังไม่เห็นปัจจัยที่มันจะพลิกข้าง หรือเปลี่ยนขั้วหรือเกิดสมการใหม่ ไม่เห็นนะ
มัน มันมีโจทย์อะไรพิเศษสำหรับบ้านเมืองตอนนี้ป่าที่แบบ
ไม่เห็นนะ
มันคงไม่พลิกข้างอ่ะมันคงไม่เปลี่ยนขั้วเอาแง่ประชาชนคงไม่มีโอกาสอ่ะ
อ่า ครับ
มันมันมันมีโจทย์อะไรพิเศษในช่วงนี้ไหมที่ทำให้แบบ
ใช่ยากอยู่
เราคิดว่ามันยากมากสำหรับคนอื่นที่จะมาเปลี่ยนข้างเปลี่ยนขั้ว มันติดเงื่อนไขอะไรป่ะครับ
ผมคิด ผมผมคิดว่ามันก็เดดล็อกอยู่เหมือนกันนะครับไอ้ความขัดแย้งใหญ่ความขัดแย้งทางสังคมเนี่ยนะครับที่มัน
ครับ ครับ
ที่มันถูกแช่แข็งมาเกือบสองทศวรรษเนี่ยมันไม่ได้ดีขึ้นนะ แม้มันจะลดการเผชิญหน้าลงก็จริงเนี่ยแต่ว่า แต่ว่ามันเป็นความขัดแย้งแฝงอยู่นะครับซึ่งมันน่ากลัวตรงนี้มันก็เลยมี
ครับ
ส่งผลต่อการออกแบบทางการเมืองตัวแทนไปด้วยนะครับฉะนั้น
ครับ
ก็เลยเกิดสภาพที่มันค่อนข้างผิดปกตินะใช่ไหมครับตั้งรัฐบาลข้ามขั้วซึ่งมันไม่ปกติ นะครับไอ้ไอ้ไอ้รัฐบาลปกติมันก็ทำงานยากอยู่แล้วยิ่งข้ามขั้วก็ไปมันก็ทำงาน
อ่า อ๋ออ่า
ยากกว่าเดิม นะครับ
อ่าอ่า
อ่าดังนั้นตรงนี้ที่ผมคิดว่ามันมันจะกระเตงกันไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับนะจนกว่าจะมีผู้นำที่กล้าหาญ
ครับ
สละผลประโยชน์ส่วนตนนะครับแล้วก็ปฏิรูปในเรื่องใหญ่ๆซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่นะแต่ผมก็ก็ก็คิดว่าสูตรนี้มันยากในสังคมไทยมันหายากอยู่ นะครับ
อันนั้นอันนั้นจะเป็นความหวังและความฝันนะอาจารย์นะ
นะฮะ ครับ
ที่อาจารย์พูดถึงฮะ
นะฮะครับ
นักการเมืองที่กล้าหาญ
เป็นทั้งความหวังและความฝันด้วย
เออผมคิดว่าไม่ความแต่ว่าแต่ก็อย่าหมดหวังนะเอาจริงนะอาจารย์ผมคิดว่า
จริง มันหมดหวังไม่ได้นะใช่หมดหวังไม่ได้แหละนะครับ
เออ มันเป็น ความหวังที่จะเห็น ผิดหวังก็แล้วสู้ก็แล้วแต่ว่ามันต้องไม่หมดหวังนะ
อืม จริงฮะนะเราก็อย่าหวังต่อไปนั่นแหละนะครับ แต่ทำอย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่า มันก็มีจังหวะที่ถ้าต้องบอกว่าช่วงเลือกตั้งเนี่ยเป็นช่วงที่มันจะสามารถเซตวาระ
ครับ
วาระแห่งชาติได้บ้างเนี่ยตรงนี้สำคัญนะ นะฮะมันก็ต้องไปกดดันพรรคการเมืองนะครับให้เซตวาระอะไรที่มัน มันจะเอามากำหนดกันในเกมเลือกตั้งไม่ใช่เอาเสียงข้างมาก ไปข่มเสียงข้างน้อยแล้วก็ทำนโยบายที่ไม่ได้หาเสียงไว้อะไรแบบนี้อันนี้อันตราย นะครับฉะนั้นวาระประชาชน
วาระวาระ
อืมมันก็ต้องเกิดต้องผลักดัน
มันมันมันน่าจะเป็น agenda ที่ว่ามันควรจะเป็นยังไง ที่มัน
ผมว่ามันต้องมันต้องชัดหนึ่งหนึ่งถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไหมนี่ก็ต้องทำกัน ก็ต้องให้ชัดแก้เรื่องอะไรก่อนมันต้องคุยก่อนนะ
ครับ
คือตอนนี้เวลาพูดเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
มันไปโยนที่สสรอย่างเดียวเหมือนเซ็นเช็คเปล่าไงคุณวิสุทธิ์
ก็เหมือนกับเออมันก็เหมือนกับเอ้ยดึงอำนาจจากการเมืองมานะให้กับสสรแต่ว่าสสรเป็นไงเราไม่รู้ใช่ไหม
เออ แค่นั้นเองแค่นั้นเอง เราก็ไม่รู้สสรก็อาจจะเป็นสสรก็อาจจะเป็นลูกหลานครอบครัวนักการเมืองเหมือนกันน่ะคุณวิสุทธิ์
เซตประเด็นอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม อ๋อ
ใช่ไหมครับแค่เปลี่ยนหน้าเล่นฉะนั้นมันก็ต้องให้ชัดว่าแก้
ลูกลูกหลานดีๆอาจจะเป็นคนคนสวนคน <laughs> อะไรมาด้วยนะอ่ะก็เป็นเป็นไปได้ถูกไหมเป็นไปได้ไหมอ่ะเออก็เป็นไปได้ถูกไหม
คนขับรถ คนขับรถอย่างนี้ใช่ไหม
มันก็เป็นไปได้
อ่าก็ต้องให้ชัด ใช่ไหมครับอ่าเรื่องรัฐธรรมนูญจะเอาไหมเรื่อง เอ่ออะไรล่ะเรื่องกระจายอำนาจจะเอาไหมใช่ไหมครับ
อืมอืม
อันนี้ต้องให้ชัดนะครับวาระพวกนี้มันต้องเซ็ตขึ้นมาตอน ตอนเลือกตั้งนะครับ นะฮะแต่ว่า
แต่มันก็เซ็ตแล้วนะอาจารย์ไม่ใช่ไม่เซ็ตนะคือแต่เซ็ตแล้วไม่ทำอ่ะเซ็ตแล้วมันลืมอ่ะอาจารย์รู้สึกเหมือนผมบ้างไม่รู้ เป็นก่อนนะ
เออผมคิดว่าเวลาเราพูดถึงการสร้างฉันทานุมัติทางสังคมทางการเมืองเนี่ยมันเกิดขึ้นยากอยู่บนเงื่อนไขที่สังคมมันมีความ
ครับ
ขัดแย้งแตกแยกนะครับ
ครับ
ประชาชนก็เห็นต่างกันจนเกิดพลังที่มัน น้อยนิดแล้วก็ไปต่อรองนักการเมืองไม่ได้ในที่สุดนะครับ
อืม
แต่ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่สีอะไรสีไหนเนี่ยผมคิดว่าอันหนึ่งที่เห็นคล้ายๆกันก็คือว่า ระบบการเมืองมันไปยากแหละ นะฮะโครงสร้างแบบเนี้ยดังนั้นผมคิดว่าในวิกฤตไครซิสที่มันเริ่มที่มันเห็นชัดขนาดนี้เนี่ยอาจจะทำให้ประชาชนคุยกันมากขึ้นก็ได้คิดอีกมุมหนึ่งนะครับ
อืม อืมเออ
เช่น เคสเรื่องทรัมป์เนี่ยนะครับภาษีทรัมป์เนี่ย เราโดนกันหมดไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายค้านรัฐบาลใช่ไหมครับ คุณจะเป็นสีอะไรก็ตามเนี่ยเราโดนกันหมดนะครับพอโดนเราก็ต้องกลับมาตั้งคำถามเราแหละว่าเอ้ยแบบนี้ต่อไปการออกแบบโครงสร้างเศรษฐกิจบ้านเรามันต้อง พึ่งพาเศรษฐกิจภายในประเทศขึ้นได้ไหมใช่ไหมครับเราจะรับมือกับ ทุนเทาจากจีนยังไงใช่ไหมครับมาสวมสิทธิธุรกิจไทยแล้วก็สุดท้ายไทยก็โดนเล่นงานอะไรแบบนี้นะครับผมคิดว่านี่ก็ต้องดูว่ารัฐบาลจะกล้าพอที่จะปรับปฏิรูปโครงสร้างทางเศรษฐกิจไปด้วยหรือไม่นะครับ มันก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับครับ
เออ แม่จะตอบอาจารย์ซะหน่อยถ้าผมเป็นนักเรียนอาจารย์ผมบอกว่า สำหรับผมผมคิดว่ายาก
มันก็ มันก็เรื่องยากๆแต่นั้นนะคุณวิสุทธิ์
เออนะนะ
นะฮะ ผมว่าที่เราพูดนี่มันยากกว่าปรับครม.ปรับครม.มันมันง่ายอ่ะ
โอ้ยปรับครมของง่ายแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของผู้มีอำนาจนะ
แต่ถูกต้องแต่แต่มันไม่แก้อะไรไงมันแก้ปัญหาภาคการเมืองแก้ปัญหานักการเมืองแต่มันไม่ได้แก้ปัญหาประเทศชาติอย่างมากก็สลับกระทรวง
อืม
ใช่ไหมครับ
แล้วก็แบ่งเบาน้ำหนักแบ่ง
มาดูเออหน้าใหม่แต่เข้าไปได้กี่คนอ่ะใช่ไหมครับ
หน้าใบแต่อำนาจเก่านะในการตั้งอ่ะ
ครับ แล้วผมคิดว่าเราเราท้อไม่ได้นะครับเราก็ต้องมอง
ครับ
มองอย่างมีความหวังเราก็ต้องดูว่ามันมีพื้นที่เล่นอย่างอื่นไหมที่มันไม่ใช่แค่การเมืองในสภา
ครับ
นะครับการเมืองนอกสภาการเมืองภาคประชาชนที่มันเคยมีบทบาทสำคัญเนี่ย ก็ต้องมาดูว่ามันลดพลังลงไหมหลังๆใช่ไหมครับทำไมพลังมันหายไป มันกระจัดกระจายไม่เป็นเอกภาพหรือว่า หรือว่าคนเบื่อก็มีไม่น้อยนะหันหลังให้การเมืองไปก็มีนะครับคนที่รู้สึกเบื่อหน่าย
บังบังบังเอิญผมไม่เสียดายผมเวลาแค่หนึ่งนาทีอาจารย์อาจารย์การเมืองนอกสภาที่อาจารย์พูดถึงอย่างเป็นรูปธรรมที่
วนลูป ครับ
ที่มองเห็นก็คือยังไงบ้างอาจารย์
ผมคิดว่ามันคือการ ผลักดันนโยบายสาธารณะที่มีทิศทางร่วมกันเหมือนสมัยสองห้าสี่ศูนย์เนี่ยเราก็พูดถึงการปฏิรูปการเมือง
ครับ
จนได้สสลแล้วก็ได้รัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อันนั้นมันเคยเกิดฉันทานุมัติที่เป็นฉันทานุมัติการเมืองมันเคยเกิดหนึ่งครั้งนั้นแล้วมันก็หายไป
ครับ
คำถามคือมันจะกลับมาใหม่ได้ไหม นะครับผมคิดว่าภาคประชาชนมันก็อยู่ในจุดนี้แหละที่ที่อาจจะ
อ่า
ทำไมพลังมันหายไปจะกลับมาอย่างไรเนี่ยผมว่าผมว่าก็เป็นโจทย์นะครับเป็นโจทย์ครับครับเราพึ่งนักการเมืองอย่างเดียวไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับไว้ไว้โอกาสต่อไปเรียนเชิญอาจารย์ด้วยนะฮะ
ยินดีครับพี่วิสุทธ์ครับยินดีครับครับขอบคุณมาก
นะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ
ครับ ครับ